ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ อับราฮัมส่งเอลีเยเซอร์ไปหาเจ้าสาวสำหรับอิสอัค ฝ่ายอับราฮัมก็ชราแล้ว มีอายุมากทีเดียว และพระเยโฮวาห์ทรงอวยพระพรอับราฮัมทุกประการ อับราฮัมพูดกับคนใช้ของท่านที่มีอาวุโสที่สุดในบ้าน ผู้ดูแลทรัพย์สมบัติทุกอย่างของท่านว่า เอามือเจ้าวางไว้ใต้ขาอ่อนของเรา แล้วเราจะให้เจ้าปฏิญาณในพระนามพระเยโฮวาห์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และพระเจ้าแห่งแผ่นดินโลกว่า เจ้าจะไม่หาภรรยาให้บุตรชายของเราจากบุตรสาวของคนคานาอัน ที่เราอาศัยอยู่ท่ามกลางเขานี้ แต่เจ้าจะไปยังประเทศและหมู่ญาติของเรา เพื่อหาภรรยาคนหนึ่งให้แก่อิสอัคบุตรชายของเรา คนใช้ก็เรียนท่านว่า หากว่าหญิงนั้นจะไม่เต็มใจมากับข้าพเจ้ายังแผ่นดินนี้ ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้ามิต้องนำบุตรชายของท่านกลับไปยังแผ่นดินซึ่งท่านจากมานั้นหรือ อับราฮัมพูดกับเขาว่า ระวังอย่าพาบุตรชายของเรากลับไปที่นั่นอีก พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงนำเรามาจากบ้านบิดาเรา และจากแผ่นดินแห่งญาติของเรา พระองค์ตรัสกับเราและทรงปฏิญาณกับเราว่า เราจะมอบแผ่นดินนี้ให้แก่เชื้อสายของเจ้า พระองค์จะทรงใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์ไปข้างหน้าเจ้า เจ้าจงหาภรรยาคนหนึ่งให้บุตรชายของเราจากที่นั่น ถ้าหญิงนั้นไม่เต็มใจมากับเจ้า เจ้าก็จะพ้นจากคำปฏิญาณของเรานี้ แต่เจ้าอย่าพาบุตรชายของเรากลับไปที่นั่นก็แล้วกัน คนใช้จึงเอามือของเขาวางใต้ขาอ่อนของอับราฮัมนายของตน และปฏิญาณต่อท่านตามเรื่องนี้ คนใช้นำอูฐสิบตัวของนายมา และออกเดินทางไป ด้วยว่าข้าวของทั้งสิ้นของนายเขาอยู่ในอำนาจของเขา เขาลุกขึ้นไปยังเมโสโปเตเมีย ถึงเมืองของนาโฮร์ เขาให้อูฐคุกเข่าลงที่ริมบ่อน้ำข้างนอกเมืองเวลาเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่ผู้หญิงออกมาตักน้ำ เขาอธิษฐานว่า โอ้ ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอับราฮัมนายของข้าพระองค์ ขอทรงประทานความสำเร็จแก่ข้าพระองค์ในวันนี้ และขอทรงสำแดงความเมตตาแก่อับราฮัมนายของข้าพระองค์ ดูเถิด ข้าพระองค์กำลังยืนอยู่ที่ริมบ่อน้ำ และบรรดาบุตรสาวของชาวเมืองนี้กำลังออกมาตักน้ำ ขอให้หญิงสาวคนที่ข้าพระองค์จะพูดกับนางว่า โปรดลดเหยือกของนางลงให้ข้าพเจ้าดื่มน้ำ และนางนั้นจะว่า เชิญดื่มน้ำเถิด และข้าพเจ้าจะให้น้ำอูฐของท่านกินด้วย ให้คนนี้เป็นคนที่พระองค์ทรงกำหนดสำหรับอิสอัค ผู้รับใช้ของพระองค์อย่างนี้ ข้าพระองค์จะทราบได้ว่าพระองค์ทรงสำแดงความเมตตาแก่นายของข้าพระองค์ พระเจ้าทรงนำเอลีเยเซอร์ให้พบกับเรเบคา และต่อมาเมื่อเขาอธิษฐานยังไม่ทันเสร็จ ดูเถิด เรเบคา ผู้ที่เกิดแก่เบทูเอล บุตรชายของนางมีคา ภรรยาของนาโฮร์ น้องชายของอับราฮัม ก็แบกไหน้ำของนางเดินออกมา หญิงสาวนั้นงามมาก เป็นพรหมจารียังไม่มีชายใดสมสู่นาง นางก็ลงไปที่บ่อน้ำ เติมน้ำเต็มไหน้ำแล้วก็ขึ้นมา คนใช้นั้นก็วิ่งไปต้อนรับนางแล้วพูดว่า ขอน้ำจากไหของนางให้ข้าพเจ้าดื่มสักหน่อย นางตอบว่า นายเจ้าข้า เชิญดื่มเถิด แล้วนางก็รีบลดไหน้ำของนางลงมาถือไว้แล้วให้เขาดื่ม เมื่อให้เขาดื่มเสร็จแล้ว นางจึงว่า ข้าพเจ้าจะตักน้ำให้อูฐของท่านกินจนอิ่มด้วย นางรีบเทน้ำในไหน้ำของนางใส่ราง แล้ววิ่งไปตักน้ำที่บ่ออีก นางตักน้ำให้อูฐทั้งหมดของเขา ชายนั้นเพ่งดูนางเงียบๆ เพื่อตรึกตรองดูว่าพระเยโฮวาห์ทรงให้การเดินทางของตนบังเกิดผลหรือไม่ และต่อมาเมื่ออูฐกินน้ำเสร็จแล้ว ชายนั้นก็ให้แขวนทองคำหนักครึ่งเชเคล และกำไลสำหรับข้อมือนางคู่หนึ่งทองหนักสิบเชเคล และพูดว่า ขอบอกข้าพเจ้าว่านางเป็นบุตรสาวของใคร ในบ้านบิดาของนางนั้นมีที่ให้พวกเราพักอาศัยบ้างไหม นางตอบเขาว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรสาวของเบทูเอล บุตรชายของนางมิลคา ซึ่งนางบังเกิดให้กับนาโฮร์ นางพูดเสริมว่า เรามีทั้งฟางและเสบียงพอ และมีที่ให้พักด้วย ชายนั้นก็ก้มศีรษะลงนมัสการพระเยโฮวาห์ และอธิษฐานว่า สรรเสริญแด่พระเยโฮวาห์ พระเจ้าของอับราฮัมนายของข้าพระองค์ ผู้มิได้ทอดทิ้งความกรุณาและความจริงของพระองค์ต่อนาย ส่วนข้าพระองค์นั้น พระเยโฮวาห์ทรงนำมาตามทางจนถึงหมู่บ้านญาติของนายข้าพระองค์ แล้วหญิงสาวนั้นก็วิ่งไปบอกคนในครอบครัวของมารดาถึงเรื่องเหล่านี้ เรเบคามีพี่ชายคนหนึ่งชื่อลาบัน ลาบันวิ่งไปหาชายคนนั้นที่บ่อน้ำ และต่อมาเมื่อท่านเห็นแหวนและกำไลที่ข้อมือน้องสาว และเมื่อท่านได้ยินคำของเรเบคาน้องสาวว่า ชายนั้นพูดกับข้าพเจ้าอย่างนี้ ท่านก็ไปหาชายนั้น และดูเถิด เขากำลังยืนอยู่กับอูฐที่บ่อน้ำ ท่านพูดว่า ข้าแต่ท่านผู้รับพระพรของพระเยโฮวาห์ เชิญเข้ามาเถิด ท่านยืนอยู่ข้างนอกทำไม เพราะข้าพเจ้าเตรียมบ้านและเตรียมที่สำหรับอูฐแล้ว ชายนั้นจึงเข้าไปในบ้าน ลาบันก็แก้อูฐของเขา ให้ฟางและอาหารสำหรับอูฐ ให้น้ำล้างเท้าเขาและคนที่มากับเขา แล้วจัดอาหารมาเลี้ยงเขา แต่เขาว่า ข้าพเจ้าจะไม่รับประทานจนกว่าข้าพเจ้าจะพูดถึงธุระที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายมานั้นให้ท่านฟังเสียก่อน ลาบันก็ว่าเชิญพูดเถิด เอลีเอเซอร์เล่าถึงธุระของเขาให้ลาบันฟัง เขาจึงพูดว่า ข้าพเจ้าเป็นคนใช้ของอับราฮัม พระเยโฮวาห์ทรงอวยพระพรแก่นายข้าพเจ้าอย่างมากมาย ท่านก็เจริญขึ้น และพระองค์ทรงประทานฝูงแพะแกะ และฝูงวัว เงินและทอง คนใช้ชายหญิง อูฐและลา และนางซาร่า ภรรยานายข้าพเจ้าได้บังเกิดบุตรชายคนหนึ่งให้แก่นายเมื่อนางแก่แล้ว และนายก็ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้บุตร นายให้ข้าพเจ้าปฏิญาณว่า เจ้าอย่าหาภรรยาให้แก่บุตรชายของเราจากบุตรสาวของคนคานาอัน ซึ่งเราอาศัยอยู่ในแผ่นดินของเขานี้ แต่เจ้าจงไปยังบ้านบิดาของเรา และไปยังหมู่ญาติของเรา และหาภรรยาคนหนึ่งให้แก่บุตรชายของเรา ข้าพเจ้าพูดกับนายว่า หญิงนั้นอาจจะไม่ยอมมากับข้าพเจ้า แต่ท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า พระเยโฮวาห์ผู้ซึ่งเราดำเนินอยู่ต่อ พระองค์จะใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์ไปกับเจ้า และให้ทางของเจ้าบังเกิดผล และเจ้าจะหาภรรยาคนหนึ่งให้บุตรชายของเราจากหมู่ญาติของเรา และจากบ้านบิดาของเรา แล้วเจ้าจะพ้นจากคำปฏิญาณของเรา เมื่อเจ้ามาถึงหมู่ญาติของเราแล้ว ถ้าเขาไม่ยอมให้หญิงนั้น เจ้าก็จะพ้นคำปฏิญาณของเรา วันนี้ข้าพเจ้ามาถึงบ่อน้ำและทูลว่า โอ้ ข้าแต่พระเยโฮวาห์ พระเจ้าของอับราฮัมนายของข้าพระองค์ ถ้าบัดนี้พระองค์ทรงโปรดให้ทางที่ข้าพระองค์ไปนั้นเกิดผล ดูเถิด ข้าพระองค์กำลังยืนอยู่ที่บ่อน้ำ และต่อมาเมื่อสาวพรหมจารีออกมาตักน้ำ และข้าพระองค์พูดกับนางด้วยว่า ขอน้ำให้ข้าพเจ้าดื่มจากไหน้ำของนางสักหน่อย และนางจะตอบข้าพระองค์ว่า เชิญดื่มเถิด และข้าพเจ้าจะตักน้ำให้อูฐของท่านด้วย ให้ผู้นั้นเป็นหญิงที่พระเยโฮวาห์ทรงกำหนดตัวไว้สำหรับบุตรชายของนายข้าพระองค์ เมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานในใจไม่ทันขาดคำ ดูเถิด นางเรเบคาแบกไหน้ำของนางเดินออกมา นางลงไปตักน้ำที่บ่อน้ำ ข้าพเจ้าพูดกับนางว่า ขอน้ำให้ข้าพเจ้าดื่มหน่อย นางก็รีบลดไหน้ำจากบ่าของนางแล้วว่า เชิญดื่มเถิด และข้าพเจ้าจะให้น้ำแก่อูฐของท่านด้วย ข้าพเจ้าจึงดื่ม และนางก็ตักน้ำให้อูฐกินด้วย แล้วข้าพเจ้าถามนางว่า นางเป็นบุตรสาวของใคร นางตอบว่า เป็นบุตรสาวของเบทูเอล บุตรชายของนาโฮร์ ซึ่งนางมีคากำเนิดให้แก่เขา ข้าพเจ้าจึงใส่แหวนที่จมูกของนาง แล้วสวมกำไลที่ข้อมือนาง แล้วข้าพเจ้าก็ก้มศีรษะลงนมัสการพระเยโฮวาห์ และถวายสรรเสริญแด่พระเยโฮวาห์ พระเจ้าของอับราฮัม นายข้าพเจ้า ผู้ทรงนำข้าพเจ้ามาตามทางที่ถูก เพื่อหาบุตรสาวของน้องชายนายให้บุตรชายของนาย บัดนี้ถ้าท่านยอมแสดงความเมตตาและจริงใจต่อนายข้าพเจ้าแล้ว ขอกรุณาบอกข้าพเจ้า ถ้ามิฉะนั้นก็ขอบอกข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะหันไปทางขวาหรือซ้าย นางเรเบคาไปจากลาบันและเบทูเอล ลาบันและเบทูเอลจึงตอบว่า สิ่งนี้มาจากพระเยโฮวาห์ เราจะพูดดีหรือร้ายกับท่านก็ไม่ได้ ดูเถิด เรเบคาก็อยู่ต่อหน้าท่าน พานางไปเถิด และให้นางเป็นภรรยาบุตรชายนายของท่าน ดังที่พระเยโฮวาห์ตรัสแล้ว และต่อมาเมื่อคนใช้ของอับราฮัมได้ยินถ้อยคำของท่านทั้งสอง ก็กราบลงถึงดินนมัสการพระเยโฮวาห์ แล้วคนใช้ก็นำเอาเครื่องเงินและเครื่องทอง พร้อมกับเสื้อผ้ามอบให้แก่เรเบคา เขายังมอบของอันมีค่าให้แก่พี่ชายและมารดาของนางด้วย แล้วพวกเขาก็รับประทานและดื่ม คือเขากับคนที่มากับเขา และค้างคืนที่นั่น และพวกเขาลุกขึ้นในเวลาเช้า คนใช้นั้นก็กล่าวว่า ขอให้ข้าพเจ้ากลับไปหานายข้าพเจ้าเถิด พี่ชายและมารดาของนางว่า ขอให้หญิงสาวอยู่กับเราสักหน่อยก่อน อย่างน้อยสักสิบวัน แล้วนางจะไปก็ได้ แต่ชายนั้นพูดกับพวกเขาว่า อย่าหน่วงข้าพเจ้าไว้เลย เพราะพระเยโฮวาห์ทรงให้ทางของข้าพเจ้าเกิดผลแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าออกเดินทางเพื่อข้าพเจ้าจะได้กลับไปหานายของข้าพเจ้า พวกเขาว่า เราจะเรียกหญิงสาวมาถามดู พวกเขาก็เรียกเรเบคามาหา และพูดกับนางว่า เจ้าจะไปกับชายคนนี้หรือไม่ นางตอบว่า ข้าพเจ้าจะไป พวกเขาจึงส่งเรเบคาน้องสาวกับพี่เลี้ยงของนางไปพร้อมกับคนใช้ของอับราฮัมและคนของเขา พวกเขาอวยพรเรเบคาและกล่าวแก่นางว่า น้องสาวเอ๋ย ขอให้เจ้าเป็นมารดาคนนับแสนนับล้าน และขอให้เชื้อสายของเจ้าได้ประตูเมืองของคนที่เกลียดชังเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ อิสอัคพบและแต่งงานกับเรเบคา แล้วเรเบคาและเหล่าสาวใช้ของนางก็ขึ้นอูฐไปกับชายนั้น คนใช้ก็พาเรเบคาไป ฝ่ายอิสอัคมาจากบ่อน้ำลาไฮรอย เพราะท่านไปอาศัยอยู่ทางใต้ เวลาเย็นอิสอัคออกไปตรึกตรองที่ทุ่งนา และท่านก็เงยหน้าขึ้นมองไป และดูเถิดมีอูฐเดินมา เรเบคาเงยหน้าขึ้น เมื่อแลเห็นอิสอัคนางก็ลงจากอูฐ เพราะนางได้พูดกับคนใช้นั้นว่า ชายคนโน้นที่กำลังเดินผ่านทุ่งนามาหาเรานั้นคือใคร คนใช้นั้นตอบว่า นายของข้าพเจ้าเอง นางจึงหยิบผ้าคลุมหน้ามาคลุม คนใช้บอกให้อิสอัคทราบทุกอย่างที่เขาได้กระทำไป อิสอัคก็พานางเข้ามาในเต็นท์ของนางซาราห์มารดาของท่าน และรับเรเบคาไว้ นางก็เป็นภรรยาของท่าน และท่านก็รักนาง อิสอัคก็ได้รับความปลอบประโลม ภายหลังที่มารดาของท่านสิ้นชีวิตแล้ว